หนึ่งนะคะ อย่างไรก็ตามก็มีการยืนยันนะคะว่าการดำเนินการกับ ITV จะไม่กระทบกับพนักงาน แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องในระดับล่างอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่าร้องไห้ don't cry แต่ว่าในระดับผู้บริหารเนี่ยนายกรัฐมนตรีบอกว่าต้องไปหาทางออกร่วมกันในขั้นคณะกรรมการประสานงานค่ะคุณพี่นิวัฒน์บุญทรง โดยจะต้องหาทางออกให้ได้ใน 45 วัน ก่อนครบกำหนดให้มีการจ่ายค่าปรับค่ะทางด้านของสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีจุลยุทธหิรัญยวสิทธิ์บอกว่าคณะกรรมการชุดนี้จะรับฟังข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจาก ITV ในประเด็นการจ่ายค่าปรับค่าสัมปทาน แต่จะไม่มีการพิจารณาตั้งคณะอนุญาโตตุลาการ หรือการทบทวนค่าปรับใหม่ ซึ่งค่าปรับที่ ITV ต้องจ่ายใน 45 วันคือ 2,000 ล้านบาท ส่วนอีก 90,000 ล้านบาท สามารถยืดเวลาได้อีก แต่หากจ่ายไม่ได้ก็อาจจะมีการยกเลิกสัญญาสัมปทาน ซึ่งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขึ้นอยู่กับการหารือกันในคณะกรรมการค่ะ ในระหว่างที่ครม.มีการประชุมเรื่อง ITV ก็มีการเคลื่อนไหวของคณะกรรมการญาติวีรชนเดือนพฤษภา 35 ปีที่เรามีเหตุการณ์พฤษภาธมิฬนองเลือดเพื่อที่จะไล่เผด็จการทหารนั่นแหละค่ะ ก็นำโดยประธานคณะกรรมการนายอดุลเขียวบริบูรณ์นะคะ พร้อมด้วยตัวแทนญาติวีรชนจำนวนหนึ่งไปยื่นหนังสือถึงท่านนายกขอให้รัฐบาลมีมาตรการที่ชัดเจน เกี่ยวกับวิธีการยึดเอาสถานี ITV กลับมาเป็นทีวีเสรี แล้วก็ให้ประชาชนเป็นเจ้าของค่ะคณะกรรมการญาติวีรชนเขาสนับสนุนแนวทางการฟ้องศาลนะคะ เพื่อบังคับคดีกรณีค่าปรับ แล้วก็ค่าสัมปทานของ ITV ค่ะ พวกเขาแนะว่าไม่ควรเอา ITV กลับสู่ขบวนการอนุญาโตตุลาการอีก เนื่องจากว่าเป็นคดีใหญ่ ไม่อาจให้บุคคลเพียง 3 คนมาตัดสินใจแทนคนทั้งประเทศแล้วที่ผ่านมาเนี่ยการตั้งอนุญาโตตุลาการก็มักมีผลประโยชน์ทับซ้อน ก็เลยขอให้ภาครัฐเอกชนนักวิชาการ แล้วก็ทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมกันแก้ไขปัญหา ITV ทำให้ ITV กลับเข้าสู่การเป็นสถานีข่าวเต็มรูปแบบเหมือนกับโทรทัศน์ BBC แล้วก็ทำงานโดยยึดผลประโยชน์ของประชาชนและสาธารณะเป็นตัวตั้ง ไม่ได้ยึดถึงผลประโยชน์ของครอบครัวใครครอบครัวหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือว่าพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง หรือว่าทุนใดทุนหนึ่งนอกจากเรื่อง ITV แล้ววันนี้ที่ประชุมครม.ค่ะ ก็ยังได้มีมติให้ทำประชาพิจารณ์ การจัดทำเขตการค้าเสรี หรือว่า FTA ไทยญี่ปุ่นค่ะ มติครม.อันนี้ก็คงทำให้อาจารย์ไกรศักดิ์ชุนหวันยิ้มแป้นได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ารายนี้เนี่ยชี้เห็นเลยว่า FTA ไทยญี่ปุ่นเนี่ยจะทำให้เราเจ๊กอ้ากระอักเลือดเหมือนหรือมากกว่า FTA ไทยจีน ไทยออสเตรเลีย ไทยนิวซีแลนด์ ซึ่งก่อนหน้านี้ในกลุ่มนั้นเนี่ยมีบริษัทเดียวได้รับผลประโยชน์ แต่คนไทยทั้งชาติและทุกบริษัทในประเทศไทยสูญเสียผลประโยชน์ไปมากมายมหาศาลทีเดียว วันนี้ในความสูญเสียทั้งหลายทั้งปวงเราก็มีข่าวดีกับข่าวร้ายมาพร้อมๆกันข่าวร้ายตลาดหุ้นตกข่าวดีคือทนายความแม้ว ปลงตกเสียแล้วล่ะค่ะปลงตกเรื่องอะไร วันนี้นพดลปัทมะคนนี้เนี่ยเขาได้ทุนเล่าเรียนหลวงนะคะเป็นทุนคิงได้รับทุนจากพระเจ้าแผ่นดินที่เขาเรียกว่าทุนอานันทมหิดลไปเรียนกฎหมายในต่างประเทศนักเรียนพวกนี้เนี่ยนะคะพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยท่านไม่เคยที่จะทรงขอให้กลับมาใช้ทุนให้กับพระองค์แต่ เป็นเรื่องจิตวิญญาณและสำนึกว่าจะต้องกลับมาทำงานรับใช้แผ่นดิน วันนี้นพดลนะคะปัทมะไปเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายกับทักษิณชินวัตรเขาพูดถึงกรณีที่คตส.มีหมายเรียกให้พานทองแท้และพินทองทาไปชี้แจงกรณีซื้อขายหุ้นแอมเพิลลิช เขาบอกเขายังไม่ได้เห็นเนื้อหาของหมายเรียกจะต้องไปชี้แจงด้วยตัวเองหรือเปล่าหรือมีช่องทางที่จะทำหนังสือชี้แจงแทนคำพูดไหมหรือว่ามีรายละเอียดอื่นๆไปแทนกันได้ไหมนพดลบอกว่าจะมีการหารือกันอีกครั้งแต่เขายืนยันว่าจะให้ความร่วมมือในการชี้แจงแต่ เขายืนยันว่าจะให้ความร่วมมือในการชี้แจงแต่ต้องดูความเหมาะสมค่ะเขาบอกให้ดูความเหมาะสมซึ่งก็ไม่รู้ว่าความเหมาะสมของใครนะคะนพดลบอกว่าจะมีการปรึกษาทีมทนายของพานทองแท้และพินทองทาอีกครั้งหนึ่งเพราะถ้าหากหมายเรียกระบุให้ไปชี้แจงด้วยตัวเองนพดลบอกว่า ก็คงต้องไปอ่ะนะในที่สุดนพดลก็เลยเสียงอ่อยว่าถ้าหากว่าไปชี้แจงด้วยตัวเองก็คงต้องไปนพดลบอกว่ากรณีที่คตส.ไม่รับคำร้องของคุณหญิงพจมานที่ขอให้เปลี่ยนอนุกรรมการไต่สวน2คนเขาก็ไม่ได้ใส่ใจกับการตัดสินแบบนี้เพราะว่าควรจะให้โอกาสในการแต่งตั้งคนที่เป็นกลางโปร่งใสและเป็นที่ยอมรับของสังคมค่ะที่ประชุมครม.วันนี้มีความเห็นถอนร่างพรบฟอกเงินแก้ไขเพิ่มความผิดครอบคลุม18มาตรา18มูลฐานพร้อมให้อำนาจรัฐมนตรียุติธรรมเป็นเจ้าภาพพิจารณาเพิ่มโทษเพื่อกำราบนักการเมืองชั่วที่ใช้ช่องว่างกฎหมายฟอกเงินเป็นเครื่องมือค่ะแล้วก็วันนี้มีข่าวเรื่องกทม.ต้องปรบมือให้กทม.คุณอภิรักษ์โกษะโยธินสั่งงดงานเขาดาวปีใหม่บอกว่าไม่เอาละพอหมดทักษิณก็หมดเรื่องประเพณีเขาดาวไปทำบุญกันดีกว่าคุณอภิรักษ์บอกอย่างนั้นแล้วก็วันนี้นะคะเขาบอกว่าคุณสุริยะใสกตศิลาจะปิดท้ายในคืนนี้ประเมินคมช.3 เดือนหลังจากเสี่ยงเศร้าหลงบอกว่าคมช.ได้รับของขวัญวันเกิดครบรอบ3 เดือนจากทักษิณชินวัตรสุริยะใสบอกว่าคมช.นั้นติดอ่างค่ะคือยังไม่มีงานส่งขาดเอกภาพในการแก้ไขปัญหาและปีหน้าคมช.เจอของจริงสิงสนามจริงแน่ๆค่ะบัดนี้บรรดาสิงสนามหุ้นต้องลาไปก่อนนะคะพรุ่งนี้กลับมาลุ้นกันใหม่ละค่ะแล้วก็สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ขอลาไปเมืองจีนก่อนนะคะกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าคืนนี้สวัสดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นี้ขอให้แฟนๆ astv ทุกคนคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดปี 2550 ปีหน้านี้ astv